โอเคครับวันนี้มาอยู่กับผมเต้นนะครับ วันนี้อยู่กับประเทศสีแดงมั้งครับ
เฮ้ยขอเต็มกราฟก่อนอย่าเพิ่งยุ่งกู เหี้ยกูเต็มกราฟแล้ว เฮ้ยโทษ โอ้ยสวยเพื่อน เลยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ไม่ร่วงเว้ย
แตก
เพื่อนตัวมึงยืนเพื่อน
แตกสอง
เพื่อนชุบไปยังอ่ะ
แล้วชุบแล้ว
เอาชุบแล้วโอเค โอ้ยโทษเพื่อน โอ้ยโทษ
ชุบเพื่อนก่อนครับอย่าห่วงเล่นครับอย่าห่วงเล่น พี่ชายฝากชุบพี่สาวคนข้างรถหนะครับ
ตอนนั้นมันอยู่เพื่อน เออไม้ศูนย์นะ ไม้ฟูศูนย์ใช่ใช่ยังไม่บุกยังไม่บุกเฮ้ยแต่ตอนไม้เบสมันก็คีย์ดีนะสคริปต์ดีนะ
อือหือ
เฮ้ยเพื่อนกูเสียวเพื่อน
อือหือ
ตายเพื่อน
เจ็บเจ็บยังเจ็บ
รอครับรอ รอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวมา โอเคนะครับเหมือนเพื่อนจะชุบแล้วนะครับ
Good energy
เหมือนเพื่อนจะชุบนะ ร่วง ไม่ร่วง หัวแข็ง เอ๊ะ ไอ้เชี่ยนี่หัวแข็งเว้ย
โทษเพื่อน
โดนกู
โอ้
แมวเป้า
เหมือนเพื่อนจะชุบอีกรอบนะครับโอ้โหขายังอ่อนเลยนะครับ
ไอ้แมวเป้า
กูลื้อหมดอะ
ใจยุบหน่อย
โอ้ คือจะไม่ให้กูเกิดเลยว่างั้น ไอ้ขี้ ดีนะไม่อีโก้เลยอะ
อุ้ยกลัวกลัวไม่เอาไม่เอากลัวกลัวแล้ว
โอ้
ไปยังไง ไปไปดีกว่า แดดร้อนอ่ะ
โอ้โหไปไหนอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่โดนเว้ย
โอ้ยโทษ
ใช่ไหม
ไม่มั่วไปหน่อย
แตก แตกสอง
เล่นก็ได้นะ
โอ้โหโอ้
เอาเองไม่ดูเลยเหรอเองไม่ดูเลยเหรอ
เจอพวกเปียกแล้วเว้ย แล้วเหรียญนักฆ่ามันคราฟเลยไหมครับ
เหรียญนะค่าเลยพี่ชายเอากี่เหรียญอ่ะ
เฮ้ยเอามาแลกกับเหรียญขยันมาน้องเอาเปล่า
ผมไม่มีอะไรพี่ผมเพิ่งเข้ามาเลยอ่ะ
ใส่โค้ดเลยน้องใส่โค้ดเลยมีเหรียญขยันไม่ใส่โค้ดเลย
ไอ้อะ
เดี๋ยวไปหาห้องโค้ดอ่ะ แล้วเอาเหรียญขยันมาแลกกูเนี่ย
ลองดู โตไปไม่หมกพอแล้วไม่เป็นไร
ไว้ก่อนเลยพี่
ตัวนี้ไว้ก่อนเลยอย่างลาบเลย กูไม่กล้าใส่
โอเคนะครับเราก็จะไปบุกโรงเรียนอื่นนะครับ เดี๋ยวไปเบิกรถกันก่อนนะครับว่ามีรถอะไรบ้างนะ มึงทำเพื่อนกูเหรอสั่งมานี่ดิ
อะไรมึงเป็นเฮีย
แล้วมึงเป็นเฮียอะไรมึงลงมานี่กระจอก มึงทำเพื่อนกูนะมึงทำเพื่อนกูนะ โอ้เพื่อนนี่กูลื้อนะกูลื้อนะ กูลื้อเลยแหละ อุ้ย
อีกสาม อีกสี่ อีกห้า
เฮ้ย เอาดีไอ้เหี้ยเพิ่งจัดเลย เอาอยากได้รถ ผมไม่ค่อยชอบสีส้มเลยไดโนเสาร์อะไรอะ ดูกันว่า5คิวจะลั่นได้หรือเปล่า ตามมาที่หนองฟานอะ มาดิ ใครจะตึงกว่ากันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมไม่ได้ตัดคลิปได้ ผมเอาง่ายๆคือผมตัดเป็นFPS กระตุกกระชาก เต็มกระชาก
ราชาปู
โอ้โหอะไรอ่ะเว้ย แดกเว้ย โอ้รอได้คนดูรอ ขออนุญาตเลยเมื่อกี้มันจัดผมหนักเว้ย ผมไม่ยอมผมอยากขึ้นไม้ว่ะไอ้อะ เดี๋ยวดูก่อนสกินไม้ ต้องไม้ เนี่ยไม้พูอย่างเดียวเว้ยอยากขึ้นไม้พูเว้ย ผมว่าไม่ต้องไปแล้วมันมาถึงที่เนี่ยเห็นไหม
สวยเพื่อน เพื่อนระวัง สายเพื่อน
โอ้โห ใครจะไปแบกกับมันวะ ถีบได้ถีบเว้ย โอ้โห สวยเพื่อนอุ้มศพสวยโอ้โห
สวยเพื่อน
เพื่อนชุบดีอีโก้ทำไมอ่ะ สวยเพื่อนอุ้มชุบอุ้มชุบ สวย เสียงอาจจะหายในเรื่องผมพับเจ้าเมื่อกี้นะครับ
ยืนเพื่อนยืนนานๆ เอออย่าไปคงอย่าไปเครียด
แตก
ลงไปดิ เอาหัวหม่งไม้เหรอมึงไอ้สัส ได้มึงทำอย่างนี้นะกูลื้อนะ ไอ้เหี้ยกูลื้อเด้อ มึงทำอย่างนี้เองนะมึงเป็นคนตีกูนะกูลื้อเด้อ กูลื้อเด้อ ไอ้สัสกูลื้อเด้อ นี่เด้อ นี่เด้อ
แตกสอง
ไม่ตาย ไม่ตาย โอ้ยโทษ เพื่อนบูท
กูลือนะ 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 กูลือนะ
ฉีกน้ำ
กูลือนะ กูบอกเลยกูลือนะ กูลือนะ มึงทำอย่างงี้กับกูกูลือนะอุ้ย อุ้ยกูล่วง เพื่อนตีหัวผมว่าเปล่าวะคุณดู
ตายเพื่อน
เดี๋ยวดูเน็ตก่อน อะไรเท่นี้ มัดเท่ไหมวะ
ลงแขกเลยเพื่อนลงแขกเลย เพื่อนระวังกูตายเพื่อน แต่เพื่อน อุ้ยเหี้ยสิบหัวเลยหัวใครบ้างไม่รู้
เฮียกูได้ไอเหรียญที่อะไรไม่รู้มา9 อันเนี่ย
กูได้มา10 หัวเพื่อน
หวานเจี๊ยบจัดหวานเจี๊ยบจัดแน่
ถีบกูอีโบเลยเหรอ
โอ้เพื่อนทำไมนายอีโก้จังอ่ะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
จริงเพื่อนอีโก้ไม่พอเพื่อนเล่นโง่นะฮะไปดีกว่า
จริงจริงจริง
โหลพี่ครับมีหนังสือไหมครับพี่ชาย
ไม่มีครับไม่มี
เพื่อน เพื่อนเปลี่ยนใช้มีดได้นะมีดมันเปิดมันมีอยู่แล้ว
โอเค
ปากหลามอ่ะเพื่อนลองดู
โอ้เพื่อน
โอ้เพื่อนกูตาย skill กูไปหมดเลย เพื่อนระวังตัวมันยืน โอ้ยเพื่อน
โอ้โห ไอ้นี่ไม่เป็นไอ้นี่ไม่เป็นเว้ย
เอาเพื่อนระวัง เอาเพื่อนตอนแรกมึงอยู่สีเดียวกูไม่ใช่เหรอ
แตก
กูมาอยู่สีนี้ได้ไงกูยังงงอยู่เลยเนี่ย
เหี้ยไม้มันคิดดีกันไปละ
แตกสอง
โอ้ย ดี แม่งเหมือนตอนกูเล่นไมเพจเลย แต่หนักกว่า
ไอ้เหี้ยไม้แม่งคิดดีกันไปละ
ผมตึงไหมพี่
ไอ้เหี้ยแค่โอ้โหบอกหนึ่งแม่งขี้โคตรดีอ่ะ
ใช่เหรอ
เออเนี่ย
โอ้โหไม้จมไอ้เหี้ย คนดูไม้จมเว้ย สวยเพื่อนเห็นผม ถ้ามันไม่มีหมวกกันน็อกมันล่วงไปนานแล้ว
เนี่ยมัน
ประเทศนี้มันบั๊กเยอะประเทศเนี้ย
พี่ทำไมมันตัวยืนอ่ะ
ประเทศมันเปิดใหม่นี่แหละสคริปต์ฟรี
อ๋อเฮีย
ใช่เหรอเปิดใหม่เหรอกูนึกว่ามันเก่าแล้ว
ใช่ใช่ประเทศเปิดใหม่พี่
แต่สคริปต์แม่งยังเก่าเลย
ประเทศเปิดใหม่พี่
เปิดใหม่แต่สคริปต์แม่งยังเก่าเลย
รออะไรอะพี่
ตายดิ ได้กันไปเว้ย
เพื่อนช่วยเพื่อนเฮีย
โอเคครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงแค่นี้ครับ ไปแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย